ค่ะเพื่อนๆพี่ๆอันนี้ก็คือ ผัดนะคะสตอกะปิค่ะ แล้วก็กุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้งทะเลนะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่ากุ้งแชบ๊วยนะคะ หรือว่าภาษาท้องถิ่นใต้เรียกว่า กุ้งแม่วัด ผัดสตอกะปินะคะ ใส่กุ้งทะเลค่ะ แกงส้มค่ะ ปลากุเลาค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ปลาด้วยค่ะ มีไข่ปลาริวกิวนะคะ